สวัสดีครับ พบกับผมเวฟซ่าตาลิบัน วันนี้อยู่เซิร์ฟเดิมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ ชื่อ โนนเลิฟนะครับ เพราะว่าอีกคนหนึ่งไม่มาครับพาไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งครับผม
ครับ เนี่ย
นี่พวกเราจะมาทำอะไรดีครับ
หา ในเซิร์ฟโดยที่ไม่ไปฟาร์ม อยู่แต่สปาว
ครับผม เข้าเรื่องกันเลยท่านผู้ชมครับ
ไปเลย
ไป ไปตรงไหนเนี่ย
เดินไปเรื่อยๆนี่นี่นี่อยากได้หัวนี่ อยากได้หัวมาดูตรงนี้
มันทำอะไรได้
นี่ตรงนี้แรกได้ค่าเก่ง ดูดูความแรง
ปัญหาคือไม่มีดอกไม้
มีเดี๋ยวพาไปฟาร์ม
เดี๋ยวผมขอไปดูคนแก่ก่อน
คนแก่ก็จุดฆ่าสัตว์เลย เดี๋ยวมา
ไม่ผมมีอยู่ หายไปไหนวะ พี่มีดาบธรรมดาไหม
ไม่ต้องดาบธรรมดาเออนะเชื่อพี่ ดาบนั้นแหละดีสุดแล้ว ตีไปเลยตีไปเลย เดี๋ยวจะมีคนมาเล่นด้วยอีกคนนึงนะ
ครับผม
เดี๋ยวเอา IP ให้ก่อน
ชื่ออะไรพี่ฟิล์ม
กาโตะ <laughs> อ๋อพูดไม่ได้
ผมมาอยู่นานแล้วพี่กัตโตะอะไร
อ๋อโอเค
อ่าเข้าไปเข้าหัวแยกกัน
ได้ยินเสียง อ๋อ
ตอนนึงนะเดี๋ยวก๊อปเซิร์ฟ
ครับครับ หนึ่งจุดแล้วพี่
หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้หนึ่งจุดเก้า
ชื่อบัมเหรอ บัมเหรอ
โตโตโต
จุดเหรอครับ ทำไมชอบเรียกผมว่าบัมตลอด
ไอโต้เหรอ
หนึ่งจุดเก้า อ๋อ
โต้เหรอ ไอโต้กับไอบัมมันเสียงเหมือนกันไง
เหมือนกันนะพี่
ก็เหมือนกัน
โอ้
เพิ่มดูนะถ้าเพิ่มไม่ได้เดี๋ยวเอาไปให้
ครับพี่
มันมีสอง IP ครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าผมอาจไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมเป็นคนไม่พูดอยู่แล้วครับ
พูดให้ก็ได้ พูดให้
คนแก่เท่าไหร่นะ No in love
มันมีสามสิบสอง
No in love คนแก่เท่าไหร่นะสามสิบสอง
สาม สิบสอง คนแก่ทั้งหมดใช้สามสิบสอง สามสิบสอง แล้วเอาไปแลกหัวได้
ปัญหาคือ
นี่มันก็เหมือนกันเนี่ยก๊อปไปแล้วก็ไปวาง ได้เยอะยัง หรือว่ามันแย่งกัน
พี่ได้กี่อันละ
คนแก่ก็ไม่มีแล้ว
พี่สร้างเซิร์ฟเองหรือว่าไง
แลกไหม ตอนนี้เซิร์ฟเขา
อ๋อ
ตีวัวไปด้วยก็ได้หนังมันขายได้ ไก่เกยหมูว่าฆ่าไปเลย เอาดาบเพชรตีว่ะดาบเพชรที่พี่ให้ไปตีเลยใช้ดาบนั้นดีกว่า
มันมันมันเป็นไร
มัน drop กว่า
drop ของมากกว่า
ใช่
อ๋อโอเคครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวตามมานะว่าฟาร์ม คนครบแล้ว โต้เดี๋ยวเข้ามาเลยนะที่ให้ของ
โอเค
มันเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นั่งฟาร์มอีกทั้งวี่ทั้งวัน อยู่แค่ spawn ก็มีชุดเกราะใช้แล้ว ไม่ต้องมัวไป survival เยอะ แต่ต้องเฉพาะที่
เนื้อวัวมันเอาเนื้อดิบเหรอ
เนื้อสุกนะ
ใช่เปล่า
เฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อวัวเนื้อวัวไม่ได้ใช้แลกอะไร ไม่ต้องเอาแต่เฉพาะเนื้อหมูเนื้อหมู ขนไก่ก็ใช้แลกได้แต่ถ้าจะแลกได้
เนื้อดิบเหรอเนื้อดิบเหรอ
เนื้อเผาก็ได้ เนี่ยเอามาแลกตรงนี้ ชุดเกราะก็ได้เนี่ยชุดเกราะ ดาบไม่ต้องแลก แลกแค่ชุดเกราะก็พอ มองหน้าอะไรครับ
พี่เป็นโอพีเหรอ
อ่า No โอ พี พี่ไม่ได้เป็น โอ พี หรอก ของเซิร์ฟนี้มันแจกกันหนัก
อ๋อมันแจกเยอะประมาณนี้
เชิงว่าแจกเยอะ quest quest อะเยอะมาก
มันแลกง่าย มันแลก ง่าย
ชอบมาก
เฟซมันเยอะ แล้วก็ง่ายด้วยอ่ะ
เออดีนะ
ง่าย
quest ง่าย เออ quest ตรง quest ยาก
เสียง
เสียงในท้องกระตุกว่ะ
ไกล เฮ้ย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 ขุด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 แย่งขุดเลยแย่งขุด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 ไอ้เหี้ยเพชรเพชรแย่งขุดแย่งขุดไอ้เพื่อนใจเย็น ขอขุดเอาเพชรหน่อย
คืออะไร
ไอ้นี่ไอ้นี่มันเลเนี่ยจุดขุดแร่ฟรี ทีขุดเนี่ย มันจะปุ๊บมันขึ้นที แบบนั้นเรามาขุดเพชรขุด อะไรดี ถ้าขุดขุดได้เพชรเยอะๆอันนั้นจะเป็นขุดอย่างดีมากแลกทุกอย่าง โอ้ยน่าอยากฟาร์มแล้ว มา อุ้ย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 ตั้งเยอะโอ้ย ขอฟาร์มด้วยนะครับแต่ว่า ขอฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มด้วย นาดาที่ฟาร์ม ฟาร์มของเขานะนะที่เขาขุดอยู่ เขาขุดเขาขุดคุยอะไรของเขา เพชรเพชรเพชร มันนี่มัน M O N ทับ M O N E Y นี่ โอเคพอละเจ็ดก้อน เอเมลอีกเก้าคุ้ม ไปลงต่อ
เนื้อแกะขายตรงไหนเนี่ย
ถ้าอยากรวย ฮะ
เนื้อเออ เนื้อแกะกับเนื้อวัวขายตรงไหน
เนื้อ เนื้อขายไม่ได้ เนื้อขายไม่ได้มันทำมากินเลย เนี่ยถ้าอยากได้เป็นชุดต่อเพชรแลกไอ้พวกนี้ได้ไม่กี่อัน
โอ้ยบัก
ยี่สิบอันแลกได้ แต่หนังอ่ะเอาไปขายได้หนังวัว คนนี้ก็ไปแลก เนี่ยเอามาแลกอยู่ เนเธอร์ได้ อยู่เนเธอร์
พาไปที่ฟาร์ม ฟาร์มเพชรหน่อย
ไปดอกไม้ ตามมาก็จุดที่เราเปิดคลิป ลงมา ตรงข้างล่าง
ตรงไหน
เดินลงมาข้างล่าง
โอเค
เอาไหมอ่ะ
ปิดสัตว์เลี้ยงพิมพ์ไงวะ
ได้พี่
ทับ พี ซี ถ้าจะ
อี
ถ้าจะให้มันมา
ปิดสัตว์เลี้ยงไว้เลย
แต่ถ้าจะ เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวคน สัตว์ไว้ เยี่ยมเลยขายเลยครับ
สามสิบเท่าไหร่นะพี่ฟิล์ม
สวัสดีครับพี่ไปปิดท็อก
ฮะ
ไปปิดท็อกพี่ เออกดตามท็อกอื่นของคนอื่น
เมื่อกี้ว่าอะไร
เผลอกดท็อกคนอื่นนะพี่
ไม่ฟังไม่ฟัง
ขนแกะสามสิบเท่าไหร่นะ ขนแกะเออ
คนแก่สามสอง ไปครบยังอุ้ย
อีกหนึ่งตัว
ได้ได้ได้ ได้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  ได้ได้ นี่ไงเกิดแล้ว ครบแล้วใช่ไหม
อ่า
ครบแล้ว
มาตามมา
พี่ไม่โหลด
ตามมา
แป๊บนึงนะ
เดินมาตรงสะพาน แรก
โอเคไม่รอ
รอตะลุยจุดสุดแรก ตามมาเนี่ย อ้อได้เพชรอีกแล้ว ครับด้วยมีคำว่าเซตด้วย S E
โอเคพี่ได้พี่เดี๋ยวผมมานะ
โอเค ถอย ถอยหาของเขาก่อนเขาพูดกันมั่วไว้เราก็มาถอยของ เฮ้ย ถอยหาของ อ๋อไม่มีที่ขุดวะ
ของฟรีตรงไหน
ฮะ อยู่สปาแล้วเนี่ย โอ้ ตามเลย จะไปไหน ก็ยังอยู่อ่ะทำไมเงียบ
อะไร
ทำไมเงียบ
ไหนที่ฟาร์มดอกไม้น่ะ
ไหนอะเดินลงมายัง
แป๊บนะ ตรงไหน
เว็บตีท้าย
สวัส ดีน้องเตอร์ เล่นหัวก่อนจะลองให้ พูดสิบัมเตอร์
ปั๊มปั๊มปั๊มเล่นนะครับนะ
โอเค เล่นอะไรพี่
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ครับ
รับหน่อยครับ
เล่นไหมครับ เล่นไหมครับเป็นตอนไหนวะ
ครับ
มาครับเซิร์ฟเลย
เอาเซิร์ฟให้สิก๊อปเซิร์ฟแล้วไปวางที่ห้อง
ที่ขุดแร่เหรอเนี่ย
ตรงนี้ที่ขุด เออเนี่ยตรงนี้ที่ขุดแร่เนี่ยฟาร์มดอกไม้
ครับผิด
หันหลังมาว่ะเนี่ยตรงนี้ฟาร์ม
เวอร์ชันอะไรครับผม
ข้างหลังคือจุดฟาร์มดอกไม้นะหนึ่ง
เวอร์ชัน
หนึ่งจุด
จุดเก้า
อะไรครับ
เก้าหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้า
มันไม่มีดอกไม้อันนั้นอ่ะ
หนึ่งจุดสิบเลยนะ หนึ่งจุดสิบ
อันไหนก็ได้เอามาก่อนได้ทุกอันได้ไหนก็ได้
หนึ่งจุดสิบเล่นได้ไหม
เหรอ
ยี่สิบอันซอยไปเป็นยี่สิบอัน
หนึ่งจุดเก้าเล่นได้เปล่า
อ่าจากไหนก็ได้ซอยเป็นยี่สิบอัน
แผ่นเสียงต้องมัน
หนึ่งจุดเก้า
ไปหมดเลยเดี๋ยวค่อยเอาไปโยนทิ้งที่อ่านเอาไป
หนึ่งจุดสองเล่นได้ไหม
เฮ้ยแต่ถ้าจะให้เห็นกันนะต้องเอาหนึ่งจุดเก้านะเอาหนึ่งจุดเก้า
ต้องหาที่
หนึ่งจุดเก้าจุดสองเล่นได้ไหม
ได้แต่ว่าคือเอาแต่มันไม่เห็นกันนะเมื่อวานพี่ก็ลองแล้วคือไม่เห็นตัวใครอ่ะต้องปรับเป็นหนึ่งจุด เดี๋ยว
เก้าปีใช่ไหม
อืมหนึ่งจุดเก้า
วันที่หก วันที่
วันนี้ไม่ได้เล่นเคเลย มันเล่นแต่เซิร์ฟสองวัน
ไม่ได้ฮอนกันเลยพี่
เล่นกับ
เช้าจานไม่ได้
มายืนมายืนตรงฟาร์มดอกไม้เลย
นะ
จะปิดคลิปแล้ว
มานะดาวปิดคลิปกันแล้วนะครับผม
วัด
ครับ สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็ต้อง
ท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องอยู่กันไปก่อน
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ part หน้าเจอกันครับ
ครับ
และอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ